สวัสดีค่ะ มาเด้อแลงๆ พี่น้อง กินข้าว กินกับอะไรคะ ตำแตงพี่น้อง บ่แม่นข้าวดอก ขนมจีนกับปลาทู กับตำแตง ก่อนนอนนะคะ ต้องมากู๊ดไนท์เพื่อนก่อน กู๊ดไนท์ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย อยากเฮ็ดติ๊กต็อกแหม อยากมาหาหมู่แหม ข้อยก็หาเรื่องมาซะละ พวกเจ้าได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องบ่พี่น้อง จักจั่นหลายหลาย ฮ้องแตกสวดสวดอยู่ จักจั่นหรือจิ้งหรีดเนาะ เป็นตาไต่มากินกับตำบักแตงเนาะ ได้ยินเสียงมันแล้วก็เลย <laughs> กินข้าวกับอะไรคะ กินเหมือนหมีไหม เพื่อนๆ กินเหมือนหมีไหมคะ ตำบักแตง แซ่บจุง แบ่งกันไป <laughs> ผมหนาอะไรมันก็ฮ้อนนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อยากโดนสาดน้ำตอนกลางคืนจัง <laughs> เวอร์วัง คนอะไรเวอร์วัง เวอร์วัง แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ปลาทู ข้อยแกะมันแล้ว ถ้าจะมานั่งแกะนะ 3 นาทีบ่พอกินดอกพี่น้อง มันจะจบก่อนนอนแกะปลาทูอยู่ คิดถึงเพื่อนทุกคนนะคะ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นเพื่อนกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ